หม้อไฟสุดพรีเมียม CQK หม่าล่าฮอตพอตเปิดสาขาที่ สิบเอ็ด แล้วที่บางนาค่ะ มาง่ายๆเลยมาจากกรุงเทพเนี่ยยังไงก็เห็น เพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเมกะบางนาด้วยค่ะ
ถ้าใครเป็นแฟน CQK HOTPOT อยู่แล้ว จะรู้เลยค่ะว่าแต่ละสาขาเนี่ยจะตกแต่งร้านไม่เหมือนกันสำหรับสาขาใหม่สาขาบางนา บรรยากาศร้านอบอุ่นมากๆค่ะ เงยหน้ามองขึ้นไปจะคุ้นๆมาก เป็นลายถักฉลอมเหมือนตะกร้าสาน โทนสีก็ให้ความรู้สึกคลีน สาขานี้มีความเป็นไทยๆ cozy minimal สุดๆค่ะ การเดินทางก็ง่ายสุดๆค่ะ ร้านตั้งอยู่ใกล้กับเมกะบางนาเลย ใครมาจากฝั่งกรุงเทพขับตามมาได้เลยค่ะ
เข้าทางหลักนะคะออกมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะคะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะมากๆ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนใครที่ใช้บริการรถสาธารณะ ก็สามารถลง บี ที เอส อุดมสุข จากนั้นรอรถ shuttle bus ส่งฟรีถึงเมกะบางนาเลย จะนั่งวินมาแบบชิลๆ หรือเดินต่อมาอีกนิดก็ถึงร้านเลยค่ะ ไม่ไกลเดินทางง่ายมากๆ มีทั้งที่นั่งปกติแล้วก็ห้องพิเศษด้วยนะคะ เป็นส่วนตัวสุดๆ จะมากับแก๊งเพื่อน ครอบครัว หรือยกมาทั้งออฟฟิศมาประชุมไปด้วยทานไปด้วยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ร้อนมาก ถึง กินมาก
โอกาสสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่ เรื่องจริงรีวิวมีบัตรสมาชิก CQK HOTPOT ใช้เป็นส่วนลดอาหารได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาฝากด้วยนะคะ คุ้มมากๆ เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันในคลิปนี้ ลุ้นรับรางวัลกันได้เลยพิกัดร้าน CQK HOTPOT สาขาบางนา เวลาเปิดบริการทุกวัน สิบเอ็ดโมงครึ่ง จองโต๊ะล่วงหน้าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปด สอง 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 ค่ะ